กรวดน้ำ
สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับ น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาเฮ็ดคลิปหลายมื้อครับ วันนี้น้องไม่อยู่นะครับ เนี่ย พวกนี้ไม่เฮ็ดอีหยังนี่
เอาถังน้ำครับ
เอาถังน้ำ
ต่อเติมบ้าน
เจ้าเอาถังน้ำมานี่ เจ้าก็ต้องฟ้อนเข้ามา มันเอาซื่อๆ ได๋ อันคือบ้านศิลปินต้องฟ้อนเข้ามา ต้องเต้นเข้ามาพร้อม
อย่านะลูก ได้ผูกแขนอีกนะ
โดนี่เด้อ
ตัวนี้
ถังเปล่าเอามันหลายหมด
แค่จะว่าพายุสิเข้าเนาะ ป้าบ่เห็นมันคือเงียบว่างงว่ะ คำว่าพายุจะเข้าเขาเตือนเราแล้วนะ พายุสิเข้าว่าซั่นว่ะ พายุจะเข้า คือยังแดดออกๆ ลมกับวือๆ อยู่พี่น้องเอ้ย มันคือหนาวๆ โด ทองขาวมานี่ ทองขาวมานี่เร็ว โด โดมานี่ โดมานี่ ทองขาวมานี่ มานี่เร็ว เพิ่นว่าถังน้ำคืนครับผม ช่วงนี้ช่างก็จะเริ่มขยับค่อยมาดูว่าจะทำอะไรต่อแล้วนะครับผม นี่ครับ แต่ตรงนี้สนามหญ้าเพิ่นอยากได้เป็น เพิ่นอยากได้เป็นน้ำพุป่ะครับ น้ำพุน้ำตกประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวลองดูครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ตรงนี้เดี๋ยวต้องขุดขึ้นนิดนึง แล้วก็เฮ็ดเป็นบ่อครับ ใส่เป็นปั๊มแล้วก็พุ่งน้ำตกน้ำพุออกไปครับ รถสามคันครับอยู่นี่ สามคันอีก รถตู้อีกคันหนึ่ง ถ้ามารถตู้จอดใต้บ้านได้พอดีครับ พอดีพอดีครับ รถเราหลาย เราจะซื้อมาอีกเด้อพี่น้อง ไม่มองจอดแล้วล่ะ ถ้าซื้อมาอีกนี่ เราต้องซื้อที่ดีที่ใหม่ เฮ็ดหม่องจอดรถโดยเฉพาะ ผมจะให้เราเช่าที่ผมเฮ็ดหม่องจอดรถไว้ให้เราเช่า รถหลายเลยครับ ที่จอดมันน้อยครับ โด ทองขาวมานี่เร็ว ทองขาวช่วงงานมันจะเครียดครับ พองานจบแน่จังหน่อยเพิ่นก็สิ ใครแปลกๆ มาเขาจะไล่เห่าครับ เขาจะเครียดครับช่วงนั้น ช่วงนี้ดีขึ้นครับ พี่น้องมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม แม่น้อยเราจะปูเวิ้งนี่หมดเลยครับ จะปูเวิ้งทั้งเวิ้งนี่เลย ครับ เอาจั่งใดก็ถ้าเบิ่งครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับ ตอนนี้ห้องพักพ่อแม่ FC นะครับ ซ้อนุชเราชมนะครับ แกอยากได้ไปปลูกที่โดมแกบ้างครับ เห็นมีคนบอกผมอยู่ครับว่าซ้อลาวสิอยากได้ไปปลูกครับ ไปปลูกไว้ที่โดมแกมั่งครับ แกบอกว่าสวยดีครับ สนามหญ้านี่ก็คงจะปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนครับ เราจะถามแกแม่น้อยอยู่ครับว่า เพิ่นสิปลูกต้นไม้ใหญ่หรือเปล่า เขาจะปลูกตรงนี้พอเข้ามาช่วงนี้นะครับ หรือไม้ขนาดไหนครับ ต้องถามลาวเบิ่งก่อนครับ แล้วด้านหลังบ้านจะมีต้นไม้ใหญ่มาอีกหรือเปล่า ลาวอยากได้หมดแหละครับแม่น้อย แต่ว่ามันเข้ายากครับพี่น้องครับ มันเข้ายาก ที่แกมันเล็กครับ ลาวอยากได้ต้นบกใหญ่หน้าเฮือนผมอะครับ ต้นพูนทรัพย์ใหญ่ๆ ที่ผมมาปลูกไว้ครับ แล้วเอาแบบนั้นมาให้ลาวเนี่ย โอ้ มันเข้ายากแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากงานผ่านไปครับ ก็คือเข้าสู่สภาวะปกติครับ พ้อกันเพิ่นเลยครับ ช่วงปีใหม่ครับ ได้ยินข่าวว่ามีผ้าป่าวันที่ 30 ครับพี่น้องครับ 30 ธันวาอีกแล้วครับ อีกประมาณไม่ถึง 2 เดือนครับ มาม่วนมาซื่นโฮแซวกันครับ มื้อนั้นครับ เขาเจ้าเปิดประชันกันสองวงครับ เป็นการพ่วง เป็นพ่วงลำโพงใส่กันครับ มันอาจจะหูอื้อนิดนึงนะครับพี่น้องเอ้ย แต่มันเป็นอะไรที่แปลก แปลกดีครับพี่น้องครับ แปลกมาก เป็นอะไรที่แปลกดี เวทีสองเวทีมาประชันกันครับ แต่แสดงได้เวทีเดียวนะครับ เพราะอีกเวทีหนึ่งมันบ่ทันแล้วครับ มันฝนตกครับพี่น้องครับ ดินมันโลมเหลือเกินครับ ดินมันเละครับ เลยแสดงได้เวทีเดียวครับ เสียดายอยู่ครับ วันนั้นถ้าเกิดว่ามีศิลปินขึ้นทั้งสองวงนี่คือสิเป็นอะไรที่แบบแปลกมากๆ ครับ แล้วก็น่าติดตามมากๆ ครับ ครับ เราชมต้นไม้แล้วกันนะครับ แม่น้อยนี่ นี่ครับ บรรยากาศในเช้าวันนี้ครับ ลมเย็นๆ ครับ แดดออกครับ สังเกตว่าเขารอบๆ นี้ราบเป็นหน้ากลองแล้วนะครับผม ถึงลมพัดครับ อ๋อ พี่น้องครับ คุณแม่รำจวนนะครับผม เพิ่นฝากโอนมาลัยให้ลูกสาวครับพี่น้องครับ ผมโอนต่อให้แล้วครับ ก็ขอบพระคุณเพิ่นนะครับผม มาเฮ็ดคลิปให้ลูกสาวบ่ทันครับ มื้อนั้นมาบ่พ้อกันครับ เมื่อวานนี้ เราก็รีบด้วยครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้ครับ ขอบพระคุณคุณแม่ลำจวนครับ มาลัยให้ลูกสาวครับผม คุณแม่ลำจวนครับ มาลัยให้ลูกสาว 500 บาท ขอบพระคุณท่านนะครับผม เพิ่นโอนผ่านผมมาครับผม โอนต่อให้น้องเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอนต่อไปให้เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศที่นี่คืนสู่ปกติครับ ก็เดี๋ยวกว่าจะฮอดปีใหม่ครับ พื้นที่น่าจะเป็นแบบน่าจะจบสมบูรณ์แล้วนะครับ ถ้าเอาแค่ หมายถึงว่าถ้าเพิ่นเอาแค่บ่อปลานี่นะครับ แล้วมาทำอะไรกับตรงนี้อีกนะครับผม ยังไงก็ฝากเบิ่งครับ ฝากดูความคืบหน้าต่อไปนะครับ พี่น้องอยากสร้างบ้านครับ หรือมีธุระปะปังกับทีมหลังบ้านติดต่อบ่ได้ครับ โทรหาผม 0637899666 ครับ 0637899666 ครับผม น้องจะกลับมาอีกทีน่าจะกลางๆ เดือนนู่นนะครับผม มาแสดงแถวนี้ครับ ช่วงนี้ก็โชว์ตัวแถวภาคกลางครับ ตอนนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ